เพิ่งมานี่เพิ่งมาฮอดนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งนำกัน
โอ้ยแตกไปจัก
เที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวมา โอ้ยพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก
แกงเห็ดแซ่บมาให้กินเด้อ
มาใหม่ๆเลยนี่
แม่บอกนะ
เอ้ย มันบานแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเท่าแล้ว พี่น้องเอ้ย
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งคักๆ
ลุงกับ หมูบักใหญ่บ่
เห็ดปวก
จักหมู่
โอ้ยหมูบักใหญ่ช่องหมูได้ช่องหมู
เห็ดปลวกเห็ดปลวก ในสองหมู่พุ่นนะ
ใจหาย
ได้สองหมู่ได้สองหมู่
โอ้ย
เต็มกระซ้ำพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เอาไปพี่
สบายดีพี่น้อง มา ล้างเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันล้างเห็ด
สบายดีพี่น้องปองปลายสุขุสุคนเนาะคุณป้าเอาอาเนาะเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้พ่อกับบ่าวลาวอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ว่า ห่างหายไป หลายมื้อเติบเนาะพี่น้อง เพราะว่า บ่มีเวลาเนาะไปหาถ่ายนั่นถ่ายนี่มาพี่น้องเบิ่งเพราะว่า ไปอยู่นำแม่เนาะ แต่วันนี้เราเลยมีโอกาสเนาะได้มา ถ่ายคลิป เกี่ยวกับ เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปลวก น้องสาวไปหาเห็ดมาเมื่อเช้านี่เห็ดปวก หาเห็ดปวกมาไปหากับน้องเขยแหละเพิ่นพากันไปได้เห็ดปวกมาเต็มกระตาพี่น้องนี่กำลังสิพากัน ล้างพี่น้อง ก็เลยตัดตีน เรียกว่าขูดตีนเนาะขูดตีน แล้วก็สิล้าง แกงกินพี่น้อง ล้างแกงกินแล้วก็สินึ่งน้ำเพราะว่าถ้าแกงกินเบิดนี่คือสิบ่เบิดดอกถ้าแกงนี่ ก็เลยสินึ่งน้ำ นึ่งไว้ เฮ็ดจ้ำแจ่วหรือว่า นึ่งไว้เฮ็ดส้มเนาะ ติดตามพี่น้องผลงานของเพิ่นน่ะนี่ มันไปหามาใหม่ๆเลยนี่มึงเนี่ยพี่น้องเฮ็ด พี่น้องโอ้ยเห็ดปวกมีหยังกระดักกระดอนี่นะ ดอกเบ้อเร่อเลยน่ะดอกบักใหญ่ เห็ดปวกธรรมชาติพี่น้องออกแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนี่ออกนี่ไปหามาอยู่แถว ตาดอู่ตาดไฮบ้านเฮานี่แหละ เพิ่นไปหาเมื่อเช้านี่ เนี่ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง ออกธรรมชาติพี่น้อง เห็ดปวกอะ มาขูดเห็ดล้างเห็ดซอยกัน เนี่ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ล้างแล้วก็สิแกงกิน แซ่บๆพี่น้องติดตามนำบ่าวลาวเด้อบ่าวลาวสิเป็นคนแกงเอง
ตอนแกง
ลงมือเองเบิ่งเนี่ยดอกนี่กับพี่น้องโอ้ยเห็ดปวกยังเป็นดอกใหญ่แท้เนี่ย ดอกห้าวอย่างนี้ โอ้ยเห็ดปวกอย่างวะนี่วะ เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกเขียวเห็ดปวกดำ บ่แม่นเห็ดปวกขาวดอเห็ดปวกขาวดอมันสิดอกน้อย อันนี้ดอกบักใหญ่ พอตอนมันบานพี่น้อง ถ้าตอนจูนี่โอ้ย แห้งคัก
เอา
หาไว้เต็มกระตา ขายไปนำได้โลหนึ่งพี่น้อง มันขายไปโลหนึ่งโลเท่าไหร่
โลละ100
ขายไปแล้วโลหนึ่งโลละ100มาแล้วคุณขายไป มีคนซื้อแล้วก็เลยขายไปเลยนะ มันได้หลายนะเลยขาย บรรยากาศก็สิเงียบๆแหน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เขาบ่อยู่เขาพากันไปเบิดเลยเหลือสองไอ้น้อง สองไอ้น้องล้างเห็ดอยู่นี่ เขาไปหาเกี่ยวข้าวเลย ไปสิแล้วพี่น้องบ่ง่ายปานใดเด้นี่ ถ้าตีมันออกแล้วมันก็บ่ยากคือว่านะ แต่ก็ว่างไหนวะแค่กุ๊กแดงที่บอกว่า แดงตัดให้นะ ตัดอูแถวดอนนะก็ได้ขามไปแล้วแค่กุ๊กกระโดน
อืม อืมมีหมองคนเอาหมองหนึ่ง เท่า
ติดตามไปกันเด้อพี่น้องเด้อกำลังสิแล้ว เราสิไปล้างกำลังล้างไก่แล้วล่ะ
ไปล้างก่อน ตัวสีแกงกับไปล้างก่อน
สิแกง พี่น้องล้างเห็ดแกงเข้ามานี่ ล้างเห็ดแกงเปิดนั่นนะ มาพี่น้องหลังจากที่ว่าเขาล้างเรียบร้อยเนาะ เขาล้างเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาแกงพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง ต่อไฟไปแล้ว ที่แกงเห็ดป่ะนี่ แกงเห็ดกินพี่น้อง แกงเห็ดกลิ่นพี่น้องเห็ดกิน มักพริกพี่น้องแกงเห็ดก็ต้องมีมักพริก ใส่มักพริกพี่น้อง ตำมักพริกก่อนเด้อพี่น้อง ตำพริกใส่แกงเห็ดก่อน ลงมือเอง เรียบร้อยพี่น้อง เราก็สิรอให้มันหม้อพดก่อน เรากำลัง พี่น้องกำลัง ขั้นตอนแรก เกลือพี่น้องใส่เกลือลงไปก่อน แกงเห็ดกิน ตื่นมามื้อนี้ยังบ่ทันได้ไอ้นั่นซ้ำน้องเพิ่นไปหาเห็ดมาเลยได้เห็ดมาก็สิมาแกงกินกินเช้ากินข้าวเช้าพี่น้อง แกงเห็ด เห็ดปวก ก็ได้หลายพี่น้องหลายได้เห็ดหลาย แกงส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เพิ่นสิเอาไว้นึ่ง เห็ดส้มหรือว่านึ่งจ้ำแจ่วก็บ่รู้นำเขาน้อง แต่ตอนนี้บ่าวลาวสิแกงเห็ดสู่พี่น้อง กินนำกัน เราทาหม้อพี่น้องหม้อกำลังพด
แล้วพักอีโตก่อน
ไฟตุ้ยเทิงมาได้บ่นะ ก็เต็มอยู่เทิง ต้องมีเคาะพี่น้องต้องมีเคาะ หาแนวตองปลาแดกน้องไปไหน เอาแนวตองปลาแดกพี่น้องเนี่ย สิ่งที่ขาดบ่ได้คือปลาร้า ปลาร้าหรือปลาแดกพี่น้อง
มื้ออื่นพุ่น หน้าเถาเถน
ไปนั่นจะไปมื้อนี้
แบ่ง เขาเก็บก็ไม่แต่เขาเก็บ มาลงรถแล้ว
มาแล้ว
เก๋ก็ได้
เอาพี่น้อง หลังจากที่ว่าหม้อเฮาพดเดือดแล้วเนาะ เฮาแกงนี่พี่น้องหน้าตา ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเฮาก็สิตามมาด้วย ผักนางตูพี่น้องเนี่ยลงไป ผักนางตูลงไป นี่พี่น้อง นี่เลยพี่น้องแกงเห็ดปวก นี่ครับหน้าตา บ่าวลาวแกงเองพี่น้องฝีมือ รับรองว่าแซ่บแน่นอนพี่น้อง นะ มาพี่น้องมาในหน้าตาแกงเห็ดบ่าวลาว พี่น้องจะออกมาประมาณนี้พี่น้องมากินข้าวกัน กินเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บโอ้ยแซ่บมันง่ายป่ะ แซ่บจนมันง่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอานี่ก็ บ่าวลาวขอฝากด้วยพี่น้องเด้อ ขอฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาว สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้เนาะ กล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง